สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือเขาอยากกลับมาไหมนะสำหรับความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะ ห่างหายกันไป แยกจากกันไปหรือมีเหตุที่จะต้องห่างหายกันเนาะอยากจะรู้ว่าเขาอยากกลับมาหรือเปล่าเดี๋ยวมีไพ่ให้เลือก3กองนะคะกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกตรงกับคุณมากที่สุดจากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause เนาะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันนะใครที่สับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยเนาะแสดงว่ามีส่วนของคุณนะคะหรือถ้าใครมีมากกว่า1คน ฟังมากกว่า1กองไปเลยเนาะโอเค ตั้งจิตเป็นสมาธินะจดจ่อหลับตาเนาะจากนั้นค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ มาดูกันว่าเขาอยากกลับมาไหมเนาะโอเคใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยเริ่มจากกองที่1กันก่อนเลยนะ อ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลือกกองที่1ว่าเขาอยากกลับมาหรือเปล่าอ่ะขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยมันเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยเนาะเขาอยากกลับมาไหมขอดูพลังงานหน่อยสิ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าอยากกลับมาไหมต้องบอกว่าตอนนี้ยังมีความละล้าละลังใจนะ แสดงว่าความรู้สึกอยากกลับก็มีความรู้สึกอยากไปก็มีมันปนปนเปเปกันอยู่นะดูจากพลังงานตรงนี้ จะไปก็ยังไม่ไปจะกลับก็ยังไม่แน่ใจ แสดงว่าความรู้สึกของเขาลังเลเนาะลังเลสับสนอยู่ตอนนี้ค่ะนะเพราะนั้นแล้ว โอกาสยังมีนะดูเหมือนยังมีโอกาสอยู่นะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าเขาอยากกลับมาไหมเฮ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าถามว่าอยากกลับมาไหมมีโอกาสว่าเขาน่าจะอยากกลับมานะคะ เขาน่าจะอยากกลับมาดูเหมือนยัง move on เป็นวงกลมอยู่เลยอ่ะเขายัง move on เป็นวงกลมอยู่เลยค่ะเนาะยัง move on เป็นวงกลมอยู่เลยเป็นไปได้เหลือเกินว่าน่าจะยังอยากกลับมาหาคุณอยู่นะ เขายังไม่ไปไหนเลยยังวนเวียนอยู่กับคุณเนี่ยเผลอๆยังตามส่องตามดูยังทบทวนตัวเองไม่จบไม่สิ้นเลยตอนนี้นะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นอย่างไรขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสินะ หุย ดูเหมือนเขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่เลยนะคะ ยังรู้สึกดีๆยังมองว่าคุณมีเสน่ห์ในสายตาเขาอยู่เลยนะยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันความปรารถนาดีต่อกันก็ยังมีอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาไหมต้องบอกว่าความรู้สึกอยากกลับมายังมีนะ เขายัง move on จากคุณไม่ได้เลยนะจริงๆแล้วเขายังตัดคุณไม่ขาดด้วยเขายังตัดคุณไม่ขาดเขายัง move on จากคุณไม่ได้เขายัง move on เป็นวงกลมอยู่เลยวนเวียนวนไปวนมาสับสนลังเลใจลังเลไปลังเลมาอยู่นี่แหละเนาะเพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขายังอยากกลับมาหาคุณอยู่นะคะ เขายังอยากกลับมาหาคุณอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามีความสับสนลังเลไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เขากลับมาอาจจะต้องสร้างความมั่นใจอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเขาหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเองนะเพื่อให้เขารู้ว่ากลับมารอบนี้ มันอาจจะดีขึ้นหรือกลับมาแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เราจะดีขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมเขาจะรู้สึกว่ากลับมาแล้วมันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาละล้าละลังกังวลใจนี่แหละเนาะอยากกลับมาก็อยากจะไปก็ยังไปไม่ได้ยังรู้สึก ยังออกจากวงกลมนี้ไม่ได้เลยยัง move on เป็นวงกลมอยู่เลยอะไรทำนองนี้นะคะโอเค ต่อมาค่ะต่อมาคนที่เลือกกองที่2กันบ้างนะคะกองที่2กองนี้อ่ะนะคะมาดูกันค่ะว่าเขา ยังอยากกลับมาหรือเปล่าเขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยนะคะเฮ้ย โอ้โห 100% นะคะดูจากพลังงานตรงนี้ยังอยากกลับมาหาคุณค่ะ ความรู้สึกของเขายังรักยังห่วงใยเขายังตามส่องยังตามติดชีวิตดารา <laughs> ยังตามติดชีวิตคุณอยู่เลยนะมีโอกาสว่าเขาอยากกลับมาหาคุณยังอยากกลับมาอยู่กับคุณยังอยากกลับมาคบกับคุณยังไม่ไปไหนเลยอ่ะใจยังอยู่กับคุณอยู่เลยนะมีความห่วงมีความห่วงใยเขายังตัดคุณไม่ขาดค่ะ เขายังห่วงคุณแล้วก็อยากกลับมาหาคุณด้วยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสินะดูเหมือนว่าผูกพันกันมานานเนาะนะหรือถ้าไม่ได้ผูกพันกันมานานหรือว่าไม่ได้คบกันมานานก็ต้องบอกว่าความรู้สึกของเขามันเหมือนรู้สึกผูกพันกับคุณมานานแสนนานอยู่แล้วอะมันยังตัดไม่ขาดแท้มันยังไม่ตัดไม่ขาดแล้วดูเหมือนเขาอยากกลับมาหาคุณด้วย ไปไม่รอดไปไม่รอด <laughs> ต้องบอกว่าเขาไปไม่รอดแน่นอนดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสนะคะหวนคืนกลับมาแน่นอนจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะจะเหมือนไม่สนใจอะไรยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายไปไม่รอดเพราะว่าใจเขามันยังอยู่ยังจดจ่ออยู่กับคุณใจเขามันยังเป็นของคุณอยู่ค่ะ ใจของฉันมันเป็นของเธอ ไม่ว่านานเท่าไร อะไรทำนองนี้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาใจของเขามันยังเป็นของคุณอยู่นะแล้วดูเหมือนเขาอยากกลับมาหาคุณด้วยอยากกลับมาง้ออยากกลับมาขอคืนดีอยากกลับมาคืนดีกันอยากกลับมาคบกันยังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะยังตัดคุณไม่ขาดเลย เผลอๆไปไม่รอดสุดท้ายเดี๋ยวก็วนกลับมาอีกดูจากพลังงานตรงเนี้ยนะไปไม่รอดสุดท้ายจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยค่ะเฮ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะวนเวียนกลับมานะมีโอกาสเขายังเฝ้าดูคุณอยู่เลยนะคะเขายังเฝ้าติดตามคุณอยู่เลยคุณน่าจะมีการพัฒนาชีวิตตัวเองให้ก้าวหน้าได้ดีนะดูจากพลังงานตรงนี้คุณน่าจะ รักตัวเองดูแลตัวเองดีทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์บางคนอาจจะออกกำลังกายโพสต์รูปออกกำลังกายไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนาะดูเหมือนเขายังส่องคุณอยู่และยิ่งส่องยิ่งคิดถึงยิ่งโหยหายิ่งอยากกลับมาดูจากพลังงานตรงนี้เพราะนั้นถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่าต้องบอกเลยอยากกลับมาแล้วก็ยัง move on จากคุณไม่ได้ยังตัดคุณไม่ขาดนะไปไหนไม่รอดสุดท้ายจะกลับมาหาคุณค่ะ เอาล่ะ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 สุดท้ายกองสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าเขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่านะเขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่ากองสุดท้ายกองที่3นี้อ่ะขอดูพลังงานหน่อยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรเขายังอยากกลับมาหาคุณไหมขอดูพลังงานหน่อยค่ะอุ้ย เสน่ห์แรงเนาะคนเลือกกองนี้ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนคุณมีเสน่ห์ดูเหมือนคุณดูแลตัวเองดีดูเหมือน คุณมีความแบบเจ้าเสน่ห์ มีความล่าเริงแจ่มใสเบิกบานอารมณ์ดีอารมณ์เบิกบาน แล้วคุณเป็นที่พึ่งของเขาด้วยคุณดูแลเขาดีคุณ support เขาดีคุณเป็นที่พึ่งของเขาในหลายๆเรื่องนะคะถามว่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหมเนี่ยถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เลยนะต้องบอกเลยเอ้ย เหมือนอยากกลับมาแต่อีโก้มันค้ำคอ เหมือนอยากกลับมาแต่อีโก้มันค้ำคอดูจากพลังงานตรงนี้นะถามว่าอยากกลับมาไหมเอาจริงๆลึกๆเนี่ยเหมือนอยากกลับมาแต่บางครั้งบางทีเหมือนพูดไปแล้วอีโก้มันค้ำคอศักดิ์ศรีมันค้ำคอก็เลยต้องทำนิ่งทำเฉยเขาน่าจะมี character ดูนิ่งๆเฉยๆดูเหมือนไม่สนใจใยดีคุณเลยนะใช่ไหมดูเหมือนไม่สนใจดูนิ่งๆดูเงียบๆไปเลยนะซึ่งคุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยากกลับมาหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าลึกๆก็อยากกลับมาไหมลึกๆอยากกลับมาแต่ตอนเนี้ยพยายามทำตัวเองให้ยุ่ง พยายามทำตัวเองให้ยุ่งให้วุ่นวายเข้าไว้จะได้ไม่ต้องคิดเรื่องนี้นะและดูจากพลังงานตรงนี้เขารู้สึกว่าเขามีความมั่นใจมันน่ามั่นโหนกอยู่เหมือนกันนะว่าเขามีช้อยมีทางเลือกเพราะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าอยากกลับไหมเอาลึกๆจริงๆในใจอยากกลับมานะแต่อีโก้ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ นะศักดิ์ศรีมันค้ำคออีโก้มันค้ำคอแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขามี choice มีทางเลือกนะเพราะนั้นแล้วเนี่ย ลึกๆในใจอยากกลับมาแต่ทีท่าอะไรต่างๆมันสงวนไว้แล้วก็พยายามที่จะเคลียร์ใจตัวเองไม่ให้แสดงอาการอะไรต่างๆให้คุณรับรู้ว่าเขาอยากกลับมาพยายามหางานทำเยอะๆพยายามทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะๆนะเพื่อไม่ให้คุณรับรู้แต่ลึกๆในใจอยากกลับมานะเพราะว่าคุณน่าจะ support อะไรหลายสิ่งหลายอย่างกับเขาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวหรือว่าคุณอาจจะให้กำลังใจเขาดีหรือว่าคอยช่วยเหลือเขาเสมอมา พอมันขาดคุณไปทำให้เขาเคว้งเหมือนกันนะแต่ว่า ศักดิ์ศรีมันค้ำคอก็เลยว่ายอมอ่อนข้อไม่ได้ก็เลยต้องทำเป็นยุ่งๆเข้าไว้หรือว่าทำเหมือนนิ่งๆไม่สนใจแต่จริงๆลึกๆในใจอยากกลับมาแต่มันกลัวแบบ กลัวเสียฟอร์มอ่ะกลัวเสียฟอร์มนะที่อยากกลับมาเพราะคุณเป็นที่พึ่งของเขาคุณดูแล support ช่วยเหลือเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณ support เขาได้ทุกอย่างคุณช่วยเหลือเขาได้ทุกสิ่งมันทำให้เขารู้สึกอยากกลับมาอยากมีกำลังใจอยากมีคนที่แบบอยู่เคียงข้างกันในวันที่แบบ อาจจะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะๆอะไรทำนองนี้เนาะแต่ต้องบอกว่าอาจจะ กิริยาท่าทางอาจจะดูเหมือนไม่สนใจเนาะแต่ลึกๆในใจอยากกลับมาแต่กลัวเสียฟอร์มแล้วก็ ไม่อยากที่จะเสียฟอร์มด้วยอาจจะเป็นในลักษณะนี้เนาะ โอเคโอเคใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปเนาะนี้ออกไปให้เยอะเนาะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย